อันนี้คือ Swiss Champ นะครับ นี่เป็นแบบนี้ เป็นมีดอีกตัวหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำให้คุณซื้อนะครับ มีด Victorinox จะมีอยู่ประมาณ 3 รุ่น 1 Huntsman หรือ เขาเรียก Trailmaster ป่าวะ Huntsman Fieldmaster มันต่างกันแค่ไอตัวไขควงHuntsman หรือ Fieldmaster ก็ได้เป็นรุ่นเล็ก ส่วนรุ่นกลางก็เป็น Trailmaster พวกนี้มันผลิตเยอะราคามันไม่แพง เครื่องมือพอใช้ และ top สุดนี่เลย top Symbian เลย Swiss Champ นี่แหละ เนี่ยเครื่องมือมันค่อนข้างจะเต็มนะครับ แล้วเรามาดูทางด้านของซอง MC2 ก่อน นี่ ผมทำซอง MC2 มา ไอตัวเนี้ยมันถูกออกแบบเริ่มต้นมาจาก Swiss Champ นะครับ แล้วก็ขยายขยายไปในหลายๆโมเดล มันจะใส่ค่อนข้างจะพอดีฟิตเลยฮะ นี่ ค่าซอง 150 บาทส่งฟรีนะครับ มี 3 สี นี่ แดงเขียวแล้วก็ดำนะครับ สินค้าของ MC2 ตัดเย็บภายในประเทศนะ ใช้ไนลอน 500D นะครับ นี่มี soft ข้างในด้วยนะ เนี่ยเป็น soft อย่างนี้เป็นหนังๆอย่างนี้นะแล้วก็ห้อยเข็มขัดได้นะ นี่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับอันนี้เลย แต่คุณจะใช้กับมีดอื่นก็ได้นะ มันก็จะไม่ฟิตพอดีไง เพราะว่ามันถูกออกแบบมาจากอันนี้นะครับแต่ก็ใช้กับมีดอื่นก็ได้นะ ถ้าสนใจ มีจำหน่ายนะครับ นี่คือ Swiss Champ แกะกล่องมาก็จะมี นี่มีแคตตาล็อก มีเครื่องมือให้คุณดูแบบนี้ เครื่องมือมันเยอะดีนะ แต่ว่ามันก็จะเกินการใช้หน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอก แกะมันจะมีคู่มือของมันนี่ครับ นี่มี work instruction ว่าทำให้คุณรู้ว่าแต่ละชิ้นน่ะ มันเอาไว้ทำอะไร มันจะทำให้คุณไม่ต้องคิดไง คือเราศึกษาได้จากภาพ แต่การที่เราดูจากภาพโดยที่มันไม่มีตัวอักษรเนี่ย ที่ผมทึ่งมากเลยนะ มันจะมีสองบริษัทนี่แหละ คือบริษัทจากสวิสเนี่ย พวก Swiss made นี่แหละ นะครับเขาจะนำเสนอ action ด้วยรูปกับอีกสินค้าประเภทหนึ่งก็คือสินค้าของประเทศญี่ปุ่น สินค้าของประเทศญี่ปุ่นเขาจะมี work instruction มาให้นะฮะมันก็เป็นการนำเสนอของเขาที่ดีเลย เนี่ยเป็นรูปมือถูมีดอะไรเงี้ย นี่tie-in แบบเนียนๆ มีด KI นะครับ นี่มีด KI ราคา 990 ค่าส่งอีก 50 บาท เป็น 1,040 บาท ใช้ดีนะครับ BN ทำไม ไม่เห็นแจ้งเตือนเลยครู ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เออ บางที YouTube ก็ไม่แจ้งนะ บางรายการที่ผมกดติดตามอ่ะ อาจจะต้องกดกระดิ่งออกแล้วก็กดกระดิ่งใหม่ก็ได้นะครับ ผมว่ามันอาจจะมีระบบ error ผมเห็นหลายหลายหลายรายการที่ผมติดตามดูพวกข่าวพวกอะไรอ่ะบางทีมันก็ไม่เด้งแล้วนะเดี๋ยวนี้ ไม่รู้มันเป็นอะไร อาจจะต้องไปกดกระดิ่งออกแล้วก็จิ้มเข้าไปใหม่ เหมือนระบบมัน reset ใหม่แล้วบางอย่างมันไม่ตามมาด้วย ก็เป็นแบบนั้น นะครับ นี่คือคู่มือของมัน ถ้าคุณไม่ติดเรื่องราคา ซึ่งมันไม่ได้แพงมากราคาประมาณ 3,000 บวกอะนะครับ ซื้อเล่นได้นะ เรามาแกะกันดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ มีที่เปิดกระป๋อง instruction มันอยู่ในใบนั้นนะ มันทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าที่คุณคิดนะบางทีมันเป็นที่แบบพันลวดอะไรเงี้ย แล้ว Victorinox เนี่ยเขาเป็นสินค้าที่มีมายาวนานมาเป็น100 ปีแล้วนะ แล้วมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไปทำอะไรอ่ะ มันก็ยังทำของมันอยู่อย่างนั้นน่ะ เนื่องจากผมเชื่อว่ามันน่าจะคุ้มทุนแล้ว มันคงไม่ไปบู๊ มันอาจจะไม่ไปบู๊ทำไอ้เนี่ย ทำมีดแข่งกับเขาอ่ะใช่ป่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาทำมีดแบบมีดพวก อะไรอ่ะ ที่เป็นแนว tactical เนี่ย มีหลายเจ้าเข้ามาในตลาดเยอะเลยนะ แต่ Victorinox ก็ไม่ทำแข่งกับเขาอะ ผมเชื่อว่าเจ้าของเขาค่อนข้างจะ conservative มากเลยนะฮะ ก็คือ ทำมายังไงก็ทำอยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะ drawing โมนอะไรมีหมดแล้วเปลี่ยนอย่างมากก็แค่เปลี่ยนสีอ่ะเขาไม่ออกสินค้าอะไรมาเลยครับ หรือเขาเปลี่ยนอย่างมากก็แค่ไอ้อะไรอ่ะ เหล็กดามากัสอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนแค่ใบมีดอ่ะ บางรุ่น แล้วก็เน้นแค่ประกับสีเนี่ยกรรไกรใหญ่ดีนะ ใช้ได้ดีกรรไกรเด้งด้วยนะ นี่ ถ้าตัวเนี้ยชำรุดหรือหายที่ร้านมีขายนะครับ อะไหล่ก็100 กว่าบาทนะครับ เนี่ยตรงเลื่อยมันมีสเกลให้ด้วยนะ ถ้าคนชอบแบบพวกสินค้าที่มี detail อ่ะ ก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับ แค่คุณซื้อไปเปิดเล่นเนี่ยมันก็สนุกพอแล้วนะ พอดู Victorinox เนี่ยแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะแล้วเพื่อนเพื่อนในชั้นเรียนที่มันพอมีฐานะมันเอามาเล่นไอ้เหี้ยเราก็อยากได้ใช่ป่ะเราก็ไปชะโงกดูไปดูตามบูธตามเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะแต่ก่อนผมเรียนอยู่หอวังอ่ะ มีแค่ปัญญาได้แต่ไปดูอ่ะแต่ปัญญาซื้อไม่มีก็ไม่มีเงินไง ลำพังมาเรียนก็แทบจะไม่ไปเรียนอยู่แล้ว เขาให้เข้าแถว7 โมงเช้า บางวันกูถ้ากูไปไม่ทันกูเข้า9 โมงเลยพอเข้า9 โมงก็ให้เซ็นชื่อนี่นักเรียนมาสายกูเสือกจำชื่อเพื่อนกูได้ไงกูก็เซ็นแต่ชื่อเพื่อนกูภาคภูมิบ้างเพลินศิลป์อะไรไม่รู้ ขายดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนไปแข่งกับมีดทำไม ใช่ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงพ่อมีตังค์เนี่ยแล้วแม่งอยากจะเปิดโรงงานแข่งกับ Spyderco นรกจะมาเยือนมึงไอเด็กรุ่นใหม่นั่นแหละสตาร์ทอัพ แต่มันสามารถสตาร์ทอัพได้นะเพราะพ่อมันรวยไงบ้านมันรวยอยู่แล้วอ่ะคิดดูดิถ้าที่บ้านคุณทำ Victorinox แล้ววันดีคืนดีคุณอยากจะทำมีดแข่งกับ Spyderco อ่ะ มันก็คงทำได้แหละแต่เดี๋ยวไอโก้คงมาเหยียบมึงเลยอ่ะมันคนละตลาดกันมึงไม่รู้หรอกว่าไอตลาดมีดอย่างนั้นนะมันทำยังไง แต่ไอตลาดมีดอย่างเงี้ยลูกค้าคนละกลุ่มเลยนะผมบอกก่อนเลยนะ คนละกลุ่มแยกกัน section ชัดเจนเราจะพบว่าคนที่มี Victorinox และมีดแบรนด์อ่ะมีจำนวนกลุ่มที่น้อยที่สุดเลยนะครับอันนี้ที่ผมเห็นนะคุณอื่นเห็นยังไงไม่รู้นะคือคุณมีมีดพับอย่างนี้แล้วคุณมี Victorinox ด้วยอ่ะ กลุ่มหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่งคือมีแต่ Victorinox อย่างเดียวอ่ะอันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็มีแต่ไอ้พวกมีดอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะกลุ่มนี้ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มที่มีมีดแล้วเนี่ยเล็กที่สุด <laughs> ถ้ามา segment ตลาดแล้วอ่ะ เขาอาจจะ segment แบบผมแล้วว่างั้นอย่าทำเลยป๋าไม่ทำแล้วเตี่ย ผมรู้แล้วเล็กสุดเลยใครจะมาซื้อมีดแบบ Victorinox ยี่ห้อแล้ว Victorinox มันไม่หล่อไงมันไม่ใช่มีดทหารอเมริกัน แบบเข้าไป รบในซาฮาราอะไรเงี้ยมันไม่มีประวัติอ่ะ เข้าใจป่ะประเทศเขาไม่เคยลุกลานใครไงประเทศเขามีแต่แบงค์ เป็น luxury สิวะใช่ไหมหรือไม่ก็เอา ถ้าไปทางแบบอีกทางนะก็เอาแบบ Swarovski มาประดับอะไรเงี้ยผมว่าน่าได้นะ เอา Swarovski เปลี่ยนเอาประกับเป็นอลูมิเนียมมีเป็นเอาหลอกออกไทเทเนียมอย่างเงี้ยผมว่าไปได้นะเพราะของพวกนี้พวกมึงมีกันอยู่แล้วอ่ะมึงแค่เปลี่ยนประกับให้มันเป็นไทเทเนียมอ่ะ ลงทุนตรงนี้ดีกว่าน่าจะดีนะ ไอ้เหี้ยกูที่ปรึกษา Victorinox ไงวะเอาถ้าผมเป็นเขาผมจะทำแบบนั้นนะผมจะดูตลาดผมจะไม่ทำมีดใหม่จะทำประกับสีมั่งทำไอ้ชุดแต่งอย่างนี้มั่งอะไรที่มันฟิตได้กับสินค้าที่เราออกไปในตลาดแล้วมั่งวะอะไรอย่างเงี้ย เป็นผมผมจะทำแบบนั้นนะ มีเพื่อนผมหลายคนก็บอกว่าโชคดีเท่าไหร่แล้วที่มึงไม่รวยอ่ะถ้ามึงรวยมึงบ้ากว่านี้เยอะ ถ้ามึงรวยมึงบ้ากว่านี้เยอะ คนนี้ก็จะชอบ Victorinox ใช่ใช่มันเป็นวัยเด็กของเขาอ่ะเหมือนผมอ่ะเด็กๆเลยอ่ะมันเป็นวัยเด็กของเราอ่ะเราเห็นนี่มา เราดูแล้วมันก็อินนะยิ่งไอ้หนังไอ้แม็กไกเวอร์เขามาทำใหม่นะเฮ้ยเราดูแล้วเราอินว่ะเฮ้ยดูผมดูเฮียดูแล้วก็ยิ้มยิ้มอ่ะเพราะว่าแม็กไกเวอร์มันใช้อย่างนี้ไงแล้วพ่อมันอ่ะพ่อแม็กไกเวอร์ก็ใช้แบบเนี้ยแต่เป็นประกับไม้ <laughs> โอ้เท่ปะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันก็สนุกดีและการถือว่าเป็นตำนานหนึ่งที่ใครมาถามแล้วก็ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมรู้จักมันสมัยเด็กๆเลยนะเพื่อนเอามาให้ดูแต่กูไม่มีปัญญาซื้อหรอกกูก็แค่ไปชะโงกดูที่เซ็นทรัลน่ะแล้วจะขอตังค์พ่อแม่ซื้อก็ไม่ขอเพราะเขาก็ไม่มีเงินอยู่แล้วไง จนโตมาเองอะกูมีตังค์กูก็ซื้อ แค่นั้นเลยครับตำนานของ Victorinox ประมาณนั้นใครสนใจก็มาโดนได้อย่างที่ผมบอกรุ่นที่ผมแนะนำจะเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดส่วนรุ่นอื่นรุ่นแยกก็ลองสอบถามมาดูกันแล้วกันโอเควันนี้complete งาน thank you ทุกท่านสวัสดีครับ